คนไข้มีฟันบนที่เคี้ยวค่อนข้างแรงนะครับผมก็เลยเสริมรากเทียมเข้าไปหนึ่งตัวเนี่ยก็จะยึดกับ attachment ตัวนี้ นะครับแล้วก็ช่วยในการยึดติดไม่ให้ฟันปลอมถูกดึงขึ้นเวลาเจออาหารเหนียวทำให้มันไม่หลุดออกมานะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งนะครับที่ผมเอา attachment นะครับหรือส่วนยึดติดฟันปลอมเนี่ยที่เราใช้ร่วมกับรากเทียมนะครับเอามาใช้ช่วยยึดฟันปลอมแบบถอดได้ฐานโลหะในช่องปากนะครับนะลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับจะมีทั้งส่วนที่ให้การยึดติดกับตัวฟันนะครับที่เราเรียกว่าตะขอฟันปลอมนะครับทั้งสองส่วนตรงนี้นะครับเนาะแต่เนื่องจากว่าฝั่งนี้เนี่ยคนไข้มีฟันบนที่เคี้ยวค่อนข้างแรงนะครับผมก็เลยเสริมรากเทียมเข้าไปหนึ่งตัวในตำแหน่งที่ตำแหน่งในช่องปากนะครับแล้วก็รากเทียมตัวนั้นเนี่ยก็จะยึดกับ attachment ตัวนี้ นะครับก็จะทำหน้าที่ในการช่วยไม่ให้ฟันปลอมเนี่ยถูกเคี้ยวกดเหงือกนะครับเพราะมีตัวนี้ค้ำอยู่นะครับแล้วก็ช่วยในการยึดติด ไม่ให้ฟันปลอมถูกดึงขึ้นเวลาเจออาหารเหนียวทำให้มันไม่หลุดออกมานะครับเวลาใส่ในปากก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนทองทองที่เราเห็นในช่องปากตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนที่เราหมุนเชื่อมลงไปติดกับรากเทียมที่ฝังอยู่บริเวณนี้นะครับเพื่อช่วยในการที่จะยึดติดกับ attachment สีน้ำเงินน้ำเงินที่เราเห็นตรงนี้นะครับมันก็จะมายึดติดกับส่วนที่เป็นยางตรงนี้นะครับนะเวลาเราใส่นะ จะมีความล็อกกันนิดนึงแบบกึ๊กนะความรู้สึกตอนที่เรากดเนี่ยจะมีความรู้สึกที่มันแบบกึ๊กลงไปคือยางมันล็อกลงไปบนหัวของ attachment นะครับกัดฟันลงมานะครับผม เวลาไปเคี้ยวอาหารเหนียวๆแข็งๆนี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับมีปัญหาอะไร
ไม่มีจ้ะ
เคี้ยวอาหารได้ทุกอย่างไหมครับ
ได้ค่ะ
อาหารพวกเนื้อหมูพวกอะไรที่มันเหนียวๆสบายเลยนะ
ได้ค่ะ ครับ
โอเคไม่มีเจ็บไม่มีปวด
ไม่ค่ะ
โอเคแล้วถอดถอดยากไหม
ไม่ยากจ้ะ
ลองพยายามถอดให้ดูหน่อยครับผม แน่นดีไหมอ่าลองใส่นะครับ
แน่น
อ่ะโอเค